ค่ะหนึ่งสอง พี่พี่เก็บครบไหมคะ
อ่ะพี่ขอทางนี้ด้วยนะคะ อ่ะหนึ่งสอง โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ พี่พี่เก็บครบเรียบร้อยไหมคะ กล้องนี้ฝั่งนี้สุดท้ายนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้กับงานเปิดตัววันนี้ค่ะ
น้องเนยวันนี้งานเปิดตัวดีใช่ไหมคะ ชอบไหมคะ รูปน้องเนยเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่
นี่ วันนี้น้องเนยมาในคอนเซปต์ของแม่หมอน้องเนยนะคะ ก็คือน้องเนยแบบร่ายเวทมนต์แห่งความสุขความโชคดีกับทุกคนเลยใช่ไหมคะน้องเนยร่ายเวทมนต์ให้ทุกคนดูหน่อยเร็ว นี่เพราะว่า จิวเวลรี่แล้วก็ของขวัญทุกชิ้นนะคะ น้องเนยร่ายเวทมนต์หมดแล้วใช่ไหมคะเพราะว่ามัมมี่พ่อมีทุกคนจะได้โชคดีใช่ไหมคะ
ใช่
จะได้เฮงๆปังๆเหมือนน้องเนยเนาะ ปังๆไปเลยโอเค
ให้พูดถึงคอลเลกชันนี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะก็คอลเลกชันนี้แบบตั้งใจทำมาเป็นคอลเลกชันจริงๆเรามีทั้ง2คอลเลกชันเลยนะคะ ก็คือตอนต้นปีอะทำกับน้องเนยแล้วก็นี่เราทำคอลเลกชัน Butter Tarot ค่ะ ก็คือแม่หมอน้องเนยนั่นเองใช่แล้วค่ะ ก็เป็นคอลเลกชันที่น้องเนยเนี่ยเป็นแบบไพ่แต่ละใบ ก็คือต้องมีสะสมกันให้ครบทุกใบเลยใช่ไหมคะน้องเนย
ใช่
น้องเนยก็คือมีเยอะมากแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดว่าน้องเนยใส่สร้อยข้อมือทั้งหมดก็คือถึงศอกแล้วตอนนี้ แล้วก็จริงๆมีอีกคอลเลกชันหนึ่งด้วยก็คือ Butterful Bear ค่ะ อยากให้ทุกคนมีแบบ น่ารักมากๆเป็นแบบน้องเนยเหมือนอันนี้ที่พวกเราใส่น้องเนยโชว์เสื้อหน่อย นี่ Yummy Tummy นะคะ ก็คือที่เห็นไม่ใช่พุงใช่ไหมคะน้องเนย ไม่ใช่ LS ขนาดนี้ใช่ไหมคะเอาจดชื่อเฮ้ยดีกันก่อนดีกันดีกันโอเคโอเคดีกันโอเคค่ะ
จดชื่อจดชื่อละ
ก็มีน่ารักมากเหมือนที่สาใส่อันนี้นะคะ นี่ก็คือจดชื่อใช่ไหมคะน้องเนยแบบนี้จดชื่อใช่ก็คือเป็นแบบท่าทางน่ารักน่ารักของน้องเนยนะคะ ก็มีให้สะสมกันนะคะ ก็ฝากทุกคนฝากติดตามหน่อย แล้วก็มีอันนี้ Secret Item ใช่ไหมคะน้องเนยที่เราเพิ่งเปิดตัวด้วย ก็จริงๆอันเนี้ยมีจำนวนจำกัดมากๆ ก็รอบที่แล้วโซเอาเร็วมาก รอบนี้น้องเนยบอกพี่ว่าจะโซเอาเร็วกว่าเดิมใช่ไหมคะ นี่ก็คือจะฝากทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าคอลเลกชันนี้จะเป็นหนึ่งใน everyday look ของทุกคน แล้วก็ใส่แล้วจะได้นึกถึงน้องเนยตลอดใช่ไหมคะ นี่เพราะว่าน้องเนยน่ารักอย่างนี้ในทุกวัน ทุกคนเลยต้องมีใส่ในทุกวันใช่ไหมคะ
เยี่ยม
นี่สวย จะได้สวยแบบน้องเนยใช่ไหม
ใช่
แล้วคอลเลกชันเนี้ยค่ะ นอกจากจะมีเครื่องประดับอย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือมีกระเป๋า แล้วก็คือมีอะไรบ้างคะเสื้อกระเป๋าอะไรยังไงบ้าง
อ๋อมีของอะไรบ้าง โอเค น้องเนยมีเสื้อใช่ไหมคะ แล้วก็มี แล้วก็มีกระเป๋า น้องเนยสะพายให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าน่ารักแค่ไหน นี่ โชว์หน่อยค่ะ สวยมาก ให้นางแบบโพสจะสวยที่สุดเลยค่ะ แล้วก็มีที่น้องเนยใส่อันนี้นะคะ ก็เป็นทริลลี่เป็นผ้าพันแล้วก็เหมือนที่สาติดผม
อ่า
ด้านหลังอย่างนี้ น้องเนยก็ผูกข้อมือได้สวยๆ แล้วก็ มีใบนี้อีกใบหนึ่งนะคะ ก็คือทุกไซส์เลยให้ทุกคนได้สะสม น้องเนยสะพายโชว์ใบนี้ ให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ เยอะเยอะแต่น้องเนยขายของเก่งใช่ไหมคะ
ได้เลย
นี่เสื้อนะคะ นี่มีทุกแบบน้องเนย นี่ น้องเนยไหวไหมไหวไหม
ใส่เสื้อด้วยได้ไหม ใส่เสื้อได้ไหม
ได้ โอเค
น่ารัก
น้องเนยขายของเก่งจังเลย
น้องเนยชอบอันไหนเป็นพิเศษคะ
ชอบ
ชอบหมด
ชอบ
ทุกแบบเลย
เลย อันนี้คือของมีจำนวนจำกัด
ทุกอย่างมีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครพลาดไปหมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็รีบมาอุดหนุนกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนคอลเลกชันแรกจนเรามีคอลเลกชันนี้เนาะก็จริงๆ ตั้งแต่ตอนถ่ายแบบแล้วน้องเนยก็แบบสู้มากเพราะว่าเพิ่งบินกลับจากต่างประเทศเลย แล้วก็บินตรงมาเลยใช่ไหมคะน้องเนย น้องเนยเก่งมากแล้วก็แบบรู้ว่าน้องเนยเหนื่อย แต่ว่าน้องเนยสู้มากก็ฝากคอลเลกชันนี้กับทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะยังไงให้ฝากช่องทางการ อันเนี้ยค่ะว่าซื้อ
ได้เลยค่ะ
ทางไหนได้บ้าง
น้องเนยหนักไหมคะเนี่ย ไม่หนักโอเคได้เลยค่ะ ก็ฝากคอลเลกชันนี้นะคะ ตอนนี้เรามี ฝากคอลเลกชันนี้ด้วยนะคะ เรามีที่RAVIPA flagship store สยามสแควร์ flagship ใหม่ล่าสุดใหญ่ถึง 3 ชั้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้น้องเนยจะขึ้นถึง 3 ชั้นเลยใช่ไหมคะ <laughs> น้องเนยเราคุยกันว่าขึ้นไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวน้องเนยจะไปชั้น 3 ใช่ไหมคะ โอเค ก็คือมีสาขาที่RAVIPA flagship store นะคะ แล้วก็ยังมีช่องทางออนไลน์ทางเว็บไซต์ www.ravipa.com อันนี้เราจะส่งไปทั่วโลกเลยนะ น้องเนยรู้ยัง ส่งไปทั่วโลกเลยไหม ใช่ เพราะว่าคนรักน้องเนยอยู่ทั่วโลกก็ใครสั่งผ่านเว็บไซต์ ravipa.com นะคะ หรือทางไลน์เดี๋ยวเราจะส่งไปทั่วโลกให้หามามีพ่อหมีทุกคนเลยค่ะใช่ค่ะ ฝากคอลเลกชันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้ให้น้องเนยทำท่าไล่คาถาป้ายยาให้แฟนๆมาซื้อคอลเลกชันนี้หน่อย
มาน้องเนยเดี๋ยวพี่ถือให้ก่อน
นี่ ปิ้ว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 
เดี๋ยวแต่วันนี้น้องเนยเป็นแม่หมอใช่ไหมมีเลขไหมคะเลข
ต้องบอกเลขไหมคะ
มีเลขไหม
ให้น้องเนยบอกเลขดีกว่า
เอาแล้ว
4 8 8
9 7 6 5 4 3 2 1 เย้
2 1 ถูกเลขเลยเย
โอเคค่ะ
้
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากเอาน้องเนย